ได้มีโอกาสนะคะได้อ่านข้อความของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีการต่างประเทศของกัมพูชา ที่ชื่อว่านายฮอนัมฮงได้ออกมาปลุกระดมเรียกประเทศเพื่อนบ้าน อย่างอินโดนีเซีย มาเลเซีย พม่า ลาวให้ออกมาร่วมรบกับกัมพูชาเพื่อต่อต้านทหารไทย ให้ราบคาบเพื่อที่จะไม่สามารถไปรบกับประเทศเพื่อนบ้านได้อีกนะคะ และยังมีการกล่าวหาว่าไทยเนี่ยไม่ทำตามสนธิสัญญาสงบศึกกัวลาลัมเปอร์กระเฮี้ยนกระหือรือเป็นผู้เริ่มก่อสงคราม แถมยังด่ากล่าวหาว่าคนไทยเนี่ยกระหายอยากได้ดินแดนกัมพูชาเหลือเกิน และถ้าหากประเทศเพื่อนบ้านยังทำเฉย ถ้าไทยชนะศึกครั้งนี้ก็จะบุกประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงอื่นๆ อย่างไม่มีวันจบสิ้น จึงขอให้ทุกประเทศใกล้เคียงในโอกาสนี้มาร่วมมือกับเขมรกำลาบไทยให้หยุดการลุกลานดังกล่าวค่ะ โถไอ้เหี้ย แก่จะตายห่าแล้วยังตอแหลเก่งยิ่งกว่าเด็กป.1 อีก เป็นถึงรองนายกเป็นถึงรัฐมนตรีการต่างประเทศคงจะเป็นสันดานนะของประเทศนี้ที่ชอบการตอแหลเหลือเกินนะคะ มึงอยากได้ของประเทศอื่น เลยคิดว่าคนอื่นเนี่ยคงอยากจะเป็นเหมือนตัวเองที่อยากได้อธิปไตยของคนอื่น กล่าวหาไม่ว่าจะเป็นชุดไทยลอยกระทงสงกรานต์ก็อยากเป็นเหมือนไทยโถไอ้แก่ไอ้